ตัวนี้นะครับ Mclorence นะครับ JP ร้อยนะครับทรงทรง Music Man ครับยังหล่อๆตัวนี้นะครับลายแบบ frame maple นะครับ quince maple นะครับหล่อๆเลยนะฮะ แล้วก็หย่องสองเสานะครับ pickup humbucking คู่นะครับ ตัวนี้เป็นปีเก่าตัดคอยไม่ได้นะครับ ซึ่งไม่ได้จำเป็นอยู่นะครับ ตัดคอยเพราะว่าเสียงค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ เล่นได้กว้างครับครับลูกบิดดีนะครับครับ พร้อมเล่นเลย คันโยกก็โอเคนะครับ อยู่ในระดับที่โอเคนะ เพราะว่าเป็นสองเสาด้วยโยกดี เดี๋ยวมาลอง test กันนะครับ ตัวนี้ตัว bridge นะครับ อ่า test เป็น volume นะครับ ปกตินะครับ โทนตัวหลังนะครับ นี่ครับ แก๊กผสมนะครับ คู่นี้นะครับ คันโยกนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ ตัวเน็กตัวเดียวนะครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ รีวิวเยอะมากตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้นะครับ volume นะครับ โทนใช้ตัวนี้นะครับ โทนตัวนี้นะครับ อ่าลองเสียงแตกนะครับ เสียงแตกตัวหลังก่อนนะครับ ตัวบิดนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผม